เอ่อโครงการ Gen Z Gen Strong ไม่สูบนะคะ เป็นหนึ่งในกิจกรรมของแผนงานป้องกันนักสูบหน้าใหม่ของมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่อะค่ะ เราดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมที่ในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพน้องๆที่เป็นสมาชิก Gen Z ทั่วประเทศเลย โดยสมาชิก Gen Z เนี่ยกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือน้องระหว่างอายุ เจ็ด จนถึง ยี่สิบ ปีนะคะ เป้าหมายหลักก็คือเน้นในเรื่องของการทำยังไงที่จะไม่ให้น้องๆเด็กๆและเยาวชนเนี่ยเข้าไปเป็นนักสูบหน้าใหม่ เพราะว่าในส่วนหนึ่งบริษัทบุหรี่ก็มีเป้าหมายที่เยาวชนที่เขาจะ อ่า ให้เยาวชนไปเป็น อ่า กลุ่มเป้าหมายหลักที่เขาจะขายบุหรี่หรือว่าเอาไปเป็นลูกค้ารายใหม่ของเขา เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เราทำกับน้องๆ Gen Z เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เน้นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพ เน้นในเรื่องของกิจกรรมที่เข้ากับบริบทไลฟ์สไตล์ของน้องๆ Gen Z นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมที่เป็นวิชาแกนหลัก คือเน้นในเรื่องของ อ่า กฎหมายที่รู้เท่าทัน ในเรื่องของ อ่า บริษัทบุหรี่ หรือแม้แต่กฎหมายในเรื่องของการห้ามขายบุหรี่ให้เด็กอายุต่ำกว่า อ่า ยี่สิบ ปีนะคะ หรือ อ่า กฎหมายที่ห้ามเด็กอายุ สิบแปด ปีขายบุหรี่ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนหนึ่งกิจกรรมอันนึงที่เรา อ่า สนับสนุนให้กับน้องๆ คือกิจกรรมที่เรียกว่ากิจกรรมปล่อยของ กิจกรรมปล่อยของคือเป็นกิจกรรมที่น้องๆสนใจที่เข้ากับบริบทไลฟ์สไตล์อยู่บนโลกโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ อ่า ทางด้านการทำคลิป หรือว่าการทำวิดีโอ หรือว่าถ่ายภาพ หรือแม้แต่ในเรื่องของการเป็น Young Reporter มูลนิธิเราก็ สนับสนุนให้ ในส่วนของ Gen Z เชียงราย เราเพิ่งเริ่มที่จะ เข้ามา อ่า สนับสนุนนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็น อ่า นิมิตหมายอันดีที่เราจะมีการร่วมรณรงค์ในเรื่องของการป้องกันนักสูบหน้าใหม่ของน้องๆ Gen Z เชียงราย ซึ่ง ในอนาคตเนี่ยกิจกรรมของมูลนิธิไม่สูบบุหรี่ เราตั้งเป้าไว้ว่าจะมีการตั้งชมรม Gen Z หนึ่งโรงเรียน หนึ่งชมรม Gen Z ไปได้ทั่วประเทศเลย เราจะมีการสนับสนุนสื่อ สนับสนุนงบประมาณบางส่วน แล้วก็สนับสนุนองค์ความรู้ต่างๆให้กับน้องๆ Gen Z ถ้าโรงเรียนไหนสนใจ หรือว่าถ้าน้องๆที่ อ่า ทำกิจกรรมกับเยาวชนสนใจเนี่ย ก็สามารถติดต่อไปที่มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ หรือเข้าไปดูที่เพจของ อ่า เว็บไซต์ เพจกับเว็บไซต์ของ Gen Z Gen Strong เรื่องไม่สูบได้ก็จะมีกิจกรรมที่เราพยายามอัปเดต แล้วก็ประสานสัมพันธ์กับ น้องๆที่เป็นสมาชิก Gen Z ทั่วประเทศเลยนะคะ เอ่อ โครงการที่จะขับเคลื่อนกับน้องๆขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละพื้นที่ค่ะ มูลนิธิเราไม่ได้กำหนดแต่เพียงแต่ภายใต้ในเรื่องของ อ่า กิจกรรมที่เป็นในเรื่องของการป้องกันนักสูบหน้าใหม่ อาจจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมในชุมชน กิจกรรมบ้านปลอดบุหรี่ แต่ว่าคนที่จะขับเคลื่อนต้องเป็นน้องๆ Gen Z เองนะคะ แต่อาจจะต้องมีผู้ใหญ่ใจดีในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นคุณครู หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีในชุมชน หรือแม้แต่ในส่วนของทีมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ก็สามารถที่จะเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เปิดโอกาสหาพื้นที่ให้น้องๆ มีทุนสนับสนุนให้กับน้องๆในการดำเนินกิจกรรม โดยที่เชื่อมงานกับทางมูลนิธิไม่สูบบุหรี่ที่จะสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือวิทยากรหรือในงบประมาณบางส่วนอย่างที่แจ้งเอาไว้ค่ะ ในการจัดตั้งชมรม Gen Z เราทำได้ทั้งที่เป็นในระบบของโรงเรียนก็คือภายใต้ เอ่อกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งของโรงเรียนน้องๆก็สามารถที่จะตั้งชมรมได้นะคะ โดยมีคุณครูเป็นผู้สนับสนุนก็อยากจะให้ทางผู้อำนวยการหรือว่าคุณครูเป็นพี่เลี้ยงให้ แต่ว่าถ้ามีน้องๆที่เป็นแกนนำเยาวชนที่ไม่ได้อยู่ในระบบหรือว่าไม่ได้อยู่ในโรงเรียน แต่ว่าทำกิจกรรมอย่างเช่นสภาเด็ก หรือว่ากิจกรรมองค์กรเยาวชนต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อมงานแล้วก็ประสานสนับสนุนขอสื่อหรือสนับสนุนทางด้านอื่นๆ กับทางมูลนิธิได้ค่ะ ก็ยินดีนะคะที่ได้มาพบกับน้องๆ Gen Z เชียงรายหวังว่าเราจะได้ร่วมกิจกรรมกัน แล้วก็หวังว่ามูลนิธิจะได้มาสนับสนุนหรือว่ามีการแลกเปลี่ยน แล้วก็อยาก เปิดโอกาสให้กับน้องๆ Gen Z เชียงรายเข้าไปร่วมแลกเปลี่ยนกับน้องๆ Gen Z อื่นๆทั้งสี่ภาคเลยนะคะ จะรอน้องๆ Gen Z เชียงรายอยู่นะคะ